เล่นเป็นฝั่งมนุษย์มาก็เยอะนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นผีกัน เกิดมาก็เป็นอัลฟาโค้ดนะฮะ หรือว่าผีตัวตลกนั่นเองนะฮะ เราจะวิ่งไปกำจัดมนุษย์กัน มันอยู่ตรงไหน ตรงกลาง ตรงกลาง นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวเพิ่งเข้าไป รอจับ รอจังหวะ รอจังหวะ เร็วเข้า ไอ้พวกลูกน้อง ลูกกระจอก ไปก่อน ไปก่อน ต้องเข้าไปพร้อมกันฮะ ไปเลย ถึงเวลาแล้ว โดดเข้าไป จับ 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 ขยำ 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 ควร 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 โอ้ย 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 จะตาย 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 นี่ก่อน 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 นี่เราเป็น slasher มา เราต้องไป slash มันฮะ อี กระโดด กระโดด ตบ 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 กระโดด กระโดด ตบ กระโดด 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 ตาย ตายหนึ่งอะตายหนึ่ง กระโดด ควร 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 โอ้โห ตายสอง จบเร็วจังวะ เพิ่งตาแรกเอง โอเคฮะ เมื่อกี้คือ มันจบไวไปนะฮะ เรามาเปลี่ยนด่านกันฮะ อีก 12 วินาทีเราจะเกิดฮะ เราก็เล่นเป็นผีเหมือนเดิม อีก 5 วิฮะ 3 2 1 0 มาแล้ว เป็นอัลฟาโค้ดเหมือนเดิมนะฮะ ผีตัวตลกนะฮะ เฮ้ย โอ้ยนึกว่าเพื่อน นึกว่าเพื่อน เล่นเป็นคนนะ ปกติก็เลยเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็เลยนึกว่าเพื่อนนะฮะ โอ้โห วิ่งมาหาเฉยเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเรารอก่อน รอก่อน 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 มันตามล่าเรา มันตามล่าเรา แป๊บนึงครับ แป๊บนึง ไม่มีเพื่อนเลยเหรอตรงเนี้ย โอ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย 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 เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว ไป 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 กำจัดมัน เร็วเพื่อน เร็วเพื่อน ในกากหมูฮะ ไปเลย ไปเลย บังให้หน่อย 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 จับแม่งเลย หัวขาด โอ้โห หัวขาดซะก่อน ยังไม่ทันได้จับเลย เป็นตัวเดิมอีกแล้วเหรอ เฮ้ย จับเพื่อน จับ <laughs> จะไปจับเพื่อนเอง ไอ้นี่อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเหรอ อยู่คนเดียวเหรอ อ้อมไปดัก อ้อมไปดัก จับแม่งไม่ทัน เอ้ย ควร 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 จับ จับ โอ้โห โดนไฟเผา เรียบร้อยเลย นี่เหลือเพื่อนเรากี่ตัวเนี่ย เพื่อนเราอยู่ตรงไหน อ๋อตายกันหมดแล้วนะฮะเรียบร้อย เจ้าพวกนี้ก็เป็น AI นะฮะพวกที่ตัวสีธรรมดาก็เป็น AI นะฮะ เอาเราจะเปลี่ยนมุมกล้องไงวะเนี่ยเอานี่ไง พวกที่มีออร่าสีฟ้าก็จะเป็นคนที่เล่นนะฮะเป็น player นะฮะ ตอนนี้รอให้เขาเติมเงินก่อนนะฮะ โอเคมาเริ่มกันที่ wave 2กันเลย เราจะฆ่าพวกนี้ให้เกลี้ยงเลยฮะ จะทำได้หรือเปล่าวะเนี่ย รู้สึกว่าทีมเขาจะแข็งแกร่งมาก เป็น slasher ฮะ ไอ้จอมข่วน เดี๋ยว ลบก่อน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  เดี๋ยวรอให้เพื่อนเข้ากันนะ ยังไม่เข้าฮะยังไม่เข้าตอนนี้ ข้างหลังมีทางอ้อมไหม เข้าข้างหลังได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันเราต้องลองฮะ น่าจะได้ ทางนี้ทางนี้ ควรแม่งเลยควรตบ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 กระโดดกระโดดควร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 มั่วมั่วมั่วควร ปากหลุดเลยโอ้ย อีก22วิเหรอ เราไปดูเพื่อนก่อนนะฮะ เพื่อนเราก็เป็นเจ้าตัวนี้ฮะยิงปืนไฟนะฮะ แล้วก็เป็นสไปเดอร์แมน1ตัว ไปดูตัวที่ยิงปืนไฟดีกว่าอ้าวตายแล้วเหรอ เปลี่ยนไม่ได้แสดงว่าตายแล้วนะ เหลือแค่เจ้าแมงมุมสไปเดอร์แมนอีก2วิเราจะเกิด ป๊าบนี่เราเป็น Stalker นะฮะเป็นตัวล่องหน ทางนี้ทางนี้ จะกระโดดเข้าไปยังไงให้มันไม่เห็นเรา เราก็ล่องหนดีกว่า เราต้องเข้าข้างหลังเหมือนเดิมใช่ไหม ซึ่งมันจะไกลมากเลย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเรารอตีลังกาเข้าไปนะ จ่าพนมโอ้ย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 โดนระเบิดเมื่อกี้ ลังกาลังกาลังกาลังนกลังนกควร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 ตบควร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 ตาย เรียบร้อยฮะเฮ้ย ลังกาลังกาลังกาตบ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 ลังกาอีกตบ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 อีกตบตบลังกาอีกลังกาโอ้ย จะไปไหนตบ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 ควรตีลังกาเตะเตะควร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 ตีลังกาอีกลังกาอีกตบตบตบมันตบมันไปไหนแล้ว ตามไปตามไปตามไปฮึบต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 บโอ้โหตายอีกนิดเดียวมันจะตายแล้วเร็วเข้าเร็วเข้าโอ้ยตายเพื่อนเราเอ้ยเพื่อนเราฆ่าได้ว่ะเรียบร้อยฮะ เสร็จเจ้าตัวนี้เลยฮะไซเรน หัวแหว่งไปครึ่งหนึ่ง เหลือตัวไหนบ้างอ๋อเหลือตัวเดียว <laughs> ไซเรนที่น่าสงสารเรียบร้อยฮะมาเดินมาตายฮะ โอเค ปล่อยให้พวกมนุษย์มันเติมเงินกันไปก่อนนะฮะเราจะ warm up รอนะฮะโดยการ กินน้ำกินท่า แดกปลาร้านิดนึง รอเขาเติมตังไปก่อนนะ คืออยากเป็นตัวโหดกับเขาบ้างนะฮะ อยากเป็นไอ้พวกตัวใหญ่ยิงปืนไฟอะไรเงี้ยจะได้เป็นไหมเนี่ย Come on Web incoming อีก3วินาทีเราจะเกิดฮะขอได้เป็นตัวโหดทีเถอะ โอ้โหเป็นไอ้ตัวดาบฮะผมไม่ชอบเลยตัวนี้ วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป ฟันแม่งเลยฟัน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 หมุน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 อ๋อมันตายง่ายอ่ะตัวเนี้ย แล้วผมก็ไม่ถนัดด้วย ผมถนัด Stalker มากกว่านะเจ้าตัวล่องหนนะ นี่ตัวล่องหนตัวหนึ่งแล้วก็ตัวปืนไฟนะฮะอีก7วิเราจะเกิดนะฮะ ลุ้นกันว่าจะได้เป็นตัวไหน นี่ กูได้ปืนไฟแล้ว ตัวนี้ก็สามารถระเบิดตัวเองได้นะฮะ ข้ามไปได้ไหมไม่ได้ทางไหนวะ ทางไหนเพื่อนทางไหนเพื่อนบอกกูที ทางนี้เหรอ อ๋อทางนี้ทางนี้ ยิงเข้าไปยิงไป ตูมนี่แน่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  โอ้ยมึงมาบังทำไมไวะเวนเอ้ย ยิงเข้าไปตูมเผาแม่งเผาเผาเผา ระเบิดตัวต้นระเบิดตัวต้นตูมมึงเจอกูระเบิดเป็นไงล่ะเจ็บไหม มองไม่เห็นมองไม่เห็นสลับมุมกล้อง ตอนนี้เหลือ นี่ไงนี่ไงตัวดาบ แล้วก็ปืนไฟตัวหนึ่งฮะ แล้วก็ไอ้อ้วนนะฮะเพื่อนเรา มาดูตัวปืนไฟฮะ จะตายไหมเนี่ย โดนล้อมหน้าล้อมหลังเลยไอ้ตัวข้างหลังเหลือเลือดเหลือนิดเดียว โอ้โหไม่เห็นมันเหรอ เฮ้ยมาแล้วฮะอัลฟาโค้ด ไปจับมันฮะไปจับมัน นี่ เรามีตัวเลื่อยมาฮะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเข้าไปเลยเข้าไปเลย รอนะรอตัวเลื่อยมาก่อนนะ ตัวเลื่อยเพื่อนเราฮะอยู่ไหน มายังมายังเฮ้ยตายอ่ะ เพื่อนเราฆ่าไปหนึ่งฮะนี่ไงตัวเลื่อยเพื่อนเราตามไปตามไปไปจับให้เพื่อนฮะ ไปจับมัน จับมันจับมัน จับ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  จับขย้ำขย้ำไม่มีใครมาช่วยกูเหรอโอ้โหหัวขาดเลยเวนเอ้ย ไม่มีใครเห็นนะเราจับได้แต่ไอตัวเลื่อยมันวิ่งผ่านไปแล้ว ตาถั่วจริงเลย ไงตัวเลื่อยของเราฮะกำลังวิ่งไล่ มนุษย์ชุดหมีฮะ กำลังไล่ตบฮะ ชนะหรือเปล่าวะ ชนะเลยหรือเปล่าถ้าอยู่ตัวเดียวอย่างนี้เอาเขาเป็น Berserker นะฮะเขาก็มีโอกาสชนะสูงเลย เดี๋ยว โฟกัสไปที่ตัวเลื่อยโอ้โหตัวเลื่อย2เลยเหรอ ตัวเลื่อย2อย่างนี้ก็มีโอกาสชนะสูงนะฮะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ฆ่ามันฆ่ามัน ใจคอนี่จะไม่ให้เราได้เล่นเป็นบอสเลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปถึงไปสุดท้ายจะได้เล่นเป็นบอสนะฮะเขาจะสุ่มให้เราเล่นนะฮะ คนในทีมนะก็มีโอกาสได้เล่นกันทุกคนเลย แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหมนะต้องดูก่อนว่ามนุษย์จะชนะหรือเปล่า ตอนนี้เสร็จเหลือ3ตัวนะฮะ ตอนนี้มนุษย์กำลังโดนไล่นะฮะโอ้โห ต้องลุ้นกันฮะต้องลุ้นกันลุ้นให้เขาอยู่ต่อนะฮะ <laughs> เราอยู่ฝั่งตรงข้ามเราจะไปลุ้นให้เขาอยู่ต่อทำไม ตายฮะผมว่ามนุษย์ไม่รอดนะ ฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไป มนุษย์เหลือ2เหลือ2อ่ะอ้าวลากมารวมกันอีก จะทำยังไงวะเนี่ย สงสัยมนุษย์จะแพ้นะฮะ เขาเปลี่ยนเป้าหมายเขาเปลี่ยนเป้าหมาย เรียบร้อยตัวนี้เรียบร้อยตายกันอีกนะโอ้โห เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะมนุษย์ เขาเป็นสายอะไรเนี่ย สาย Berserker นะฮะ Berserker ถ้าโดนลุมยำแบบนี้ก็ อนาถเหมือนกัน มาดูนะฮะเขาจะชนะหรือเปล่านะฟันเข้าไปเขาฟันเข้าไป เขามีคาตานะนะฮะ แต่ว่าเลือดเขารู้สึกว่าจะลดยากมากเลย มาดูกันต่อฮะ กำลังโดนไล่กวด เป็นคนที่น่าสงสารมากๆเกลียดตัวข้างหลังฮะไอตัวข้างหลังมันยิงคอยยิงสนับสนุนตลอดเลย ไอตัวปืนไฟนะ พูดเหมือนตัวเองเชียร์ทีมคนอยู่นะ <laughs> เราอยู่ทีมผีเราต้องอยากให้ผีชนะดิ จัดการจัดการ เฮ้ยแต่ว่า Berserker โคตรโหดเลย เฮ้ยฆ่าไปหนึ่งแล้วฮะ ตุ๊ดยอดตุ๊ดยอด เอาละฮะเหลือ2-1นะฮะ Berserker ว่าไง Berserker ฟันนะฟันเข้าไปฟันเข้าไป ระหว่างที่ฟันนะต้องคอยหลบเจ้าปืนไฟด้วยนะฮะ เจ้าปืนไฟมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ สำหรับเจ้าเลื่อยนะฮะก็มีชื่อว่าสเครกนะฮะ ถ้าใครอยากรู้นะฮะหรือว่าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไร บอกเฉยๆนะฮะ <laughs> เผื่อใครยังไม่รู้ไง เอาละฮะเขาใช้ปืนฮะอ้าวตายไปหนึ่งฮะ เหลือ1-1นะผมว่าไอ้เลื่อยไม่รอดนะฮะ Berserker เก่งมาก Berserker เขาก็ใช้ท่าหมุนนะ เอ้ยไม่ใช่ Berserker เจ้าผีฮะเจ้าผีเจ้าลิงคิงคองฮะ เรียบร้อย Berserker ชนะนะฮะตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเติมตังเข้าไปนะตอนนี้คงจะรวยมากเลยตอนนี้ ค่าผีได้ตั้งเยอะ โอเคทีนี้เราก็รอนะฮะ wave ที่4นะฮะ wave รองบอส โอ้โหมีการแจกตังค์ฮะ Berserker คนนี้ เขารวยมากๆฮะเปย์อย่างเดียวฮะเปย์ลูกทีมฮะ อีก10วินาทีเราจะเกิดนะฮะ โอเค เสร็จ100ตัว wave ที่4อีก4วินาทีนะฮะ มา เอาอีกแล้ว กอฟาสนะฮะ เราจะไปข่วนมันฮะเราจะไปฟันมัน ขอฟันทีใครเป็นผู้หญิงเนี่ยขอฟันทีทุยไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วเด้อ วิ่งไปทางนี้เอาทางออกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว สับสับสับกระโดดสับกระโดดโอ้ยมันอยู่หลายคนนี่นะโอ้ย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 เอือไอตัวเนี้ยผมเล่นไม่ค่อยเป็นเลยมันสับมะม่วงไงไม่รู้ โอ้โหไอเลื่อยกับ กอล์ฟฟาสอีกตัวแล้วก็ไซเลนฮะ ไออ้วนมาว่ะไออ้วนมาว่ะ กูจะวิ่งไปอ้วกใส่พวกมึง กูจะวิ่งไปอ้วกใส่มึง ปล่อยระเบิดเข้าไปอ้วก โอ้ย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 เมื่อคืนแดกเยอะไปหน่อยก็เลยเมาก็เลยอ้วกขอโทษขอโทษ ทิ้งระเบิดเข้าไปฮะทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดเข้าไปโอ้ยโอ้ยมันจะเห็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้วกอ้วกอ้วก เข้ามาดิอ้วก อ้วกจนตายเนี่ย อีก6วินาทีฮะเราจะเป็นตัวอะไรฮะมารอชมกันเลย ป้าบโอ้โห จัดการมันเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไล่ฆ่ามัน หมุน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  สับสับ อีกนิดเดียว ไม่ตามวะไอ้พวกนี้มองไม่เห็นเลย อุตส่าห์ได้เป็นคิงคองแล้วฮะ อีก25ตัวฮะอีก4วิเราจะเกิดนะฮะ ขอตัวโหดอีก ป้าบโอ้โหไอ้อ้วนอ้วกเลยมึงอ้วกเลย โอ้โหวิ่งมาอ้วกแล้วก็ตายโอ้โหแม่งมาเกิดข้างหน้ามันอีก หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โคตรโหดเลย วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป ควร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  เรียบร้อย ตัวนี้มันมีท่าบล็อกนี่นะกูไม่ใช้วะ ตอนนี้ก็ หมดสิทธิ์เล่นนะฮะ ตายกันตายหมดแล้วนะก็เลย รอเพื่อนตายตอนนี้ นี่เพื่อนเราก็ เป็นเจ้าลูกชิ้นนะฮะผมเรียกเจ้าลูกชิ้นเพราะว่าหัวมันลูกชิ้นนะฮะ ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ ช่างมันแล้วกัน กำลังไล่ตบฮะไล่ตบตัวนี้ทนมากฮะ แต่อีกหน่อยก็คงจะตายนะฮะ ตบไม่ถึงตบไม่ถึง ตัวนี้ก็วิ่งช้าด้วยนะฮะ เอ้ยไม่ใช่สิมันวิ่งเร็วตาย มันวิ่งเร็วเป็นบางจังหวะนะฮะตัวนี้ สำหรับเจ้าลูกชิ้น ชื่ออะไรไม่รู้ แฟตพาวแฟตพาวแฟลชพาวนะฮะ ตอนนี้เราก็รอให้เขาเติมเงินกันไปก่อนนะฮะในระหว่างนี้เราก็รอ wave สุดท้ายนะฮะ wave บอสมาลุ้นกันว่าเราจะเล่นเป็นบอสหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้เล่นเป็นบอสก็เราต้องทำหน้าที่ดีที่สุดนะฮะคอยสนับสนุนบอสนะฮะ คอยทำให้พวกนี้มันปั่นป่วน โอ้โหดูปืน แต่ละคนนี่แบบจัดเต็มมากๆ เราจะได้เป็นบอสไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่ากูเป็นบอส กูยิ่งไม่เป็นอ้าว เวลากูไม่โอ้โหแม่งได้เป็นบอสนะฮะมา เราจะมาลองดูกันสักตั้งนะฮะเดี๋ยวรอให้ลูกน้องมาก่อน ตอนนี้หลบก่อนนะหลบก่อน หลบก่อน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 ใช้ปืนไงวะยิงปืนกล ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอ้ยอย่าตายจะตาย โอ้มันโหดมากมันโหดมาก missile ยังไงวะเนี่ย missile โอ้ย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 หนีไปก่อนหนีไปก่อน หนีไปก่อนหนีไปก่อน ใช้ missile ไงวะ เมาส์กลางเมาส์กลาง ยิงเข้าไปตูม วิ่งหนีดิวิ่งหนี เลือดเพิ่มมาเลือดเพิ่มยังไม่ตายยังไม่ตายโอ๊ยทำไมกูจะตายไปยังวะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ตูมไม่โดนไม่โดนไม่โดน ยิงเข้าไปอีกยิงเข้าไปอีกยิงเข้าไปอีก ยิงเข้าไปอีกยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งโอ้ยโอ้ยกูจะตายโอ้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 ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนีแล้วฆ่าไปหนึ่งอะเราฆ่าไปหนึ่งเดี๋ยว ตั้งตัวก่อนตั้งตัวก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน ยิงเข้าไป ตายสอง ตายสองแล้วนะตายสองโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนระเบิดโดนระเบิด หลอกให้มันตามหลอกให้มันตาม นี่คือแผนนี่คือแผน มาเข้ามาเข้ามา โอ้ไม่ตายไม่ตาย ตามล่าตามล่า ตบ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 เข้ามุมตบตบตบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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  ฟังระเบิดเข้าไป มึงโดนเต็มเต็มไอ้เวน โอ้ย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 จะตายจะตายควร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  ควรเข้าไป ตายเหลือสามตนเหลือสามตัว จับมันจับมันเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่ถึงยิงระเบิดเข้าไป โอ้ไม่โดนเวนเอ้ย มา ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ มึงยิงเพื่อนตูเหรอยิงเพื่อนตูเหรอ ยิงเพื่อนตูเหรอ ยิงเพื่อนตูเหรอยิงเพื่อนตูเหรอมึงยิงเพื่อนตูเหรอ จับจับ ไม่โดนเวนเอ้ย เฮ้ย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  หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบไปก่อนนะหลบไปก่อน รอลูกน้องมาก่อน ลูกน้องมาแล้วลูกน้องมาแล้วเข้าไปเลย ยิงเข้าไปตูม ยิงเข้าไปอะ ไม่โดนสักตัวเลย มึงยิงเพื่อนตัวเอาไส้จับเอาไส้จับมาเอาไส้จับมาไม่โดนอีก ยิงระเบิดเข้าไป ตายฮะตาย มึงทำตัวเหรอเมื่อกี้ จับด้วยไส้จับด้วยไส้ ไม่โดนไม่โดน เรียบร้อย ชนะแล้วโว้ย <laughs> ไม่ยากนี่หว่า โอเคขอบคุณที่รับชมฮะสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ